สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวรอบรั้ว ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับดิฉันณัฐฐาวิราทูล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ดร.รังสิต วุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ร่วมประชุมหารือการคัดเลือกกรณีศึกษา เด็กพิเศษที่ได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อพัฒนาเด็กพิเศษให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการจัดทำข้อมูลสารสนเทศแผนที่บ้านนักเรียน ระบบปักหมุด ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ที่เป็นต้นแบบระบบปักหมุด ในการแถลงข่าวผลงานของกระทรวงศึกษาธิการในวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงข่าว เพื่อส่งความสุขเป็นของขวัญวันเด็ก และประชาชนชาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางภัทริยาวรรณ พันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษเป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารในสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ทั้งนี้ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ได้รับการคัดเลือกตัวแทนกรณีศึกษา การพัฒนาเด็กพิเศษสู่การส่งต่อเข้าระบบโรงเรียน ผ่านการประชุมระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting
ตอนแรกมาพัฒนาที่ศูนย์ก็กำลัง
โอ้เยอะเดียว
กำลังเริ่มดีพอวิกฤตโควิด พ่อแม่เขาทำงานที่บ้าน work from home เขาก็เลยช่วยกันพัฒนาก็เลยดียิ่งขึ้นนะครับผมเขาสามารถอยู่กับเพื่อนได้แล้วก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้ช่วยเหลือเขาได้ด้วยครับก็เป็นเป็นไฮไลท์ของโรงเรียนแล้วก็สำคัญเป็นโรงเรียนสารศาสตร์ด้วยก็เท่ากับโรงเรียนใหญ่ๆได้มาช่วยเหลือเรื่องเรียนรวมนะครับผม
อ่าน่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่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 เป็นงานที่พวกเราทำกันจริงๆเพื่อให้ท่านนายกได้ได้เห็นนะคะก็คิดว่าน่าน่าจะเป็นภาพที่สวยงามเหมือนกับที่เราได้แถลงผลงานแล้วก็ถือว่างานนั้นเป็นงานที่เป็นเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็เกิดแรงกระเพื่อมไม่น่าเชื่อว่าเรื่องของการปักหมุดที่เราที่เราทำกันจะกลายเป็นไฮไลท์จะเป็นกลายเป็นเรื่องใหญ่และจะกระทั่งกลายมาเป็นเรื่องที่จะเป็นของขวัญให้กับเด็กๆทั้งประเทศได้อันนี้ก็ถือว่า ต้องถือว่าต้องขอบคุณนะคะที่ที่งานของเราออกมาสวยงามแล้วก็ ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นคุณค่าของของการทำเรื่องเหล่านี้นะคะแล้ว
ณ ห้องประชุมเสมา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เป็นการออกนิเทศติดตามโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดล ในพื้นที่ดังต่อไปนี้ค่ะ นายกิติศักดิ์หงส์โบภารองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการ และหัวหน้าหน่วยบริการเขตเจ็ด ออกนิเทศ ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชุมพวง อำเภอลำทะเมนชัย และอำเภอเมืองยาง นางสาวศิริรัตน์แซ่ลิมหัวหน้าหน่วยบริการเขตสามพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยบริการออกนิเทศณโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตอำเภอปักธงชัยเพื่อเป็นการนิเทศกำกับติดตามและให้ข้อเสนอแนะเชิงพัฒนากับครูบุคลากรที่ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดลตามโครงสร้างซีดและการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการและโรงเรียนเรียนรวมในพื้นที่โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ใจดีรอบรั้ววันนี้ดรทวีทรัพย์นามเกียรติรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมารับมอบนมถั่วเหลือง ยู เอส ที ดีน่าดีซอยจำนวน สองร้อย ลัง รวมมูลค่า สี่หมื่นแปดพัน บาทจากบริษัทเดลิพัทจำกัดให้แก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาขอขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีร่วมสนับสนุนกิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมทำบุญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้โอกาสเด็กโดยสนับสนุนบริจาคเป็นเงินของขวัญหรือของรางวัลอาหารเครื่องดื่มขนมตลอดจนโรงบุญอุปกรณ์การเรียนและอื่นๆตามความเหมาะสมค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ ส หนึ่งสี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์ หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วในวันนี้แล้วค่ะ ก่อนจากกันขอลาคุณผู้ชมไปด้วยคำคมประจำวัน ความหวังที่ไม่มีความเพียร ก็จะเป็นแค่ความสิ้นหวัง เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้ว ดิฉันณัฐฐาวิราทูลพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้ว ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ